บ้านนี้นั่น งวดที่แล้วนี่เขาก็ได้โชคน้ำลาย
ค่ะ
อันดับแรก ปู่เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นให้ขอพรได้ข้อเดียว
ค่ะ
หลายคนหลายที่มาจากต่างสถานที่เพิ่นอยากให้มีจิตใจที่ปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
มุ่งตรงอีหลี
ค่ะ
คือพรข้อเดียว เมื่อขอพรข้อเดียวเสร็จแล้วกลับไปประสบความสำเร็จ แล้วก็จังกลับมาบวงสรวงและขอพรใหม่
ค่ะ
ถามว่าอาจารย์ อันผมบ่ได้ ประสบความสำเร็จ แต่ว่าผมมาบวงสรวงได้บ่
ค่ะ
มาบวงสรวงก่อนขอพรก่อนก็ได้คือกันครับก็คือว่าเรามาบวงสรวงขอพรท่าน
ค่ะ ค่ะ
การบวงสรวงสิมีอยู่ว่าการบวงสรวงแบบเป็นทางการเป็นหยังเขาคือต้องบวงสรวง
ค่ะ
บวงสรวงก็คือการบอกกล่าวเทพเทวดาแบบเป็นทางการ
ค่ะ
เขามาขอพร กันเองได้บ่อาจารย์ได้คือกัน หมายความว่าการที่เขามาขอพรแบบส่วนตัว
ค่ะ
ก็คือเขามาขอเองโดยบ่มีผู้นำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วประการที่สองการขอพรแบบกึ่งทางการ
ค่ะ
กึ่งทางการแบบใดครับอาจารย์ กึ่งทางการหมายความว่า ซื้อบายศรีมา
ค่ะ
มาให้พราหมณ์พากล่าวต่อหน้าปู่
ค่ะ
นั่นคือการบวงสรวงแบบกึ่งทางการ แล้วการบวงสรวงแบบที่สามแบบสุดท้าย การบวงสรวงแบบเป็นทางการ ก็คืออาจารย์ได้เฮ็ดอยู่นี่ก็คือการบวงสรวงแบบเป็นทางการ ก็คือมีหลักมีตอนมีขั้น
ค่ะ
ต่างๆเฮ็ดปฏิบัติตามจารีตประเพณีโบราณเก่า
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามาขอพรบวงสรวงได้บ่บวงสรวงได้คือกันเด้อครับ
ค่ะ
80% ที่มาบวงสรวงและขอพรก่อน
ค่ะ
มาจัดโต๊ะบวงสรวงขอพรเพิ่นให้พราหมณ์พาเฮ็ด
ค่ะ
แล้วกลับไปประสบความสำเร็จมาจัดโต๊ะใหม่ใหญ่กว่าเก่าบ้านนี้
ค่ะ
มันเป็นจังสั้น
ค่ะ
แล้วบัดนี้ร้อยละ20% ที่สำเร็จแล้ว มาบวงสรวงถวายเพิ่นมาถวยเพิ่นว่าซั่นซะภาษาอีสานบ้านเฮาว่า
อ๋อค่ะ อีกคำหนึ่งเนี่ยค่ะเว้าใหม่ได้มาถวย
มาถวย
มาถวย
ถวย
ถวย
ในภาษาไทยแปลว่าถวาย
ถวาย
บางคนอีสานเอิ้นถวย
ค่ะ
เอิ้นถวยเป็นจังซั่น
ค่ะวันนี้ แอดอยากให้อาจารย์แนะนำสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่มีความรู้ซะเลย อยากมาไหว้มากราบจังซี่นะคะ
อยากมาไหว้มากราบเนาะครับ
ค่ะ
การที่เฮามาไหว้มากราบนี่หนึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนว่าต้องมีความศรัทธาซะก่อน
ค่ะ
ต้องมีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
จังสินำมาซึ่งปาฏิหาริย์
ค่ะ
ค่อยจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์
ค่ะ
ก็คือว่าเฮามีใจศรัทธาอีหลี
ค่ะ
บ่แม่นว่าโอ้ยข้อยเห็นผู้นั้นมาข้อยเห็นผู้นี้มาเพิ่นคือขอสำเร็จ แต่ว่าข้อยบ่ฮู้ดอกว่าปู่อยู่นี่ชื่อหยัง
ค่ะ
ข้อยบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเป็นอีหยังแต่ข้อยก็อยากมานำเพิ่นข้อยอยากสำเร็จคือเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บ่แม่น
ต้องศึกษา
ต้องศึกษาซะก่อนว่าโอ้ปู่อันนี้ชื่อว่าหยังนอ
ค่ะ
เป็นพญานาคบ่นอเพิ่นให้คุณด้านหยังนอเพิ่นเป็นไผมาแต่ไสนอ
ค่ะ
ให้เฮาศึกษา ให้เฮาศรัทธาเพิ่นซะก่อนเฮาจังมาขอเพิ่น
ค่ะ
อันนี้คือ ความหลักๆความหมายหลักๆของการขอพรก็คือการมีความศรัทธาจังสินำมาซึ่งปาฏิหาริย์จังสิได้มาถึงพรที่สำเร็จได้
ค่ะ
เป็นจังสั้นครับ
ค่ะ
ก็อยากให้คนที่มาขอพรเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ให้มาด้วยความศรัทธาแต่ว่าถามว่าเฮา
ค่ะ
บ่ฮู้บ่ได้ศึกษาเพิ่นแต่ว่าเฮายังมีความเคารพเพิ่นศรัทธาเพิ่น
ค่ะ
อยากได้คือเพิ่นมาได้คือกัน
ค่ะ
เด้อครับมาได้คือกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้สิสำเร็จหรือบ่สำเร็จมันก็ขึ้นอยู่หนึ่ง
อืม
กับบุญกระทำบุญทำกรรมแต่งบุญเฮาเฮ็ดไว้กรรมเฮาเฮ็ดไว้
ค่ะ ค่ะ
มันสิหนุนเฮาไปจังใดมันสิสำเร็จง่ายบ่สิสำเร็จไวบ่บางคนมาปึ๊บมื้อหนึ่งวันละก้าวออกไป
ค่ะ
ได้แล้วพรที่ขอ
ค่ะ ค่ะ
บางคนมาแล้ว เดือนหนึ่ง3 เดือนจังใดก็มีนั่นก็คือบุญของเขา
ค่ะ ค่ะ
เป็นกรรมของเขาหนุนมาจังสัตว์
ค่ะ ค่ะ
แมนครับเป็นแบบนั้น
ค่ะบัด ค่ะบัดนี้โทษนะคะอาจารย์คะตอนนี้อาจารย์ ขั้นที่สองแมันบ่ค่ะคือว่า สำเร็จแล้วบวงสรวงขอต่อ
แมน แมน
ค่ะบัดนี้อยากแอดอยากฮู้จักหน่อยนะคะว่าขอต่อนี่คือขอในด้านไหนค่ะบัดนี้
อันโชคลาภ
ค่ะ
ตัวนี้นี่ได้มาจัดย้อนโชคลาภ
บ่อ๋อ
ย้อน เลขงวดก่อนนี่
บ่ค่ะโอ้นี่ล่ะแนวแอด
จังได้มา
ค่ะ
จัดอยู่นี่
ค่ะ
ย้อนได้โชคได้ทรัพย์น้ำเพลิน
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยจัดเปิดโชคอีกรอบที่สอง
ค่ะอ๋อค่ะบัดนี้แอดก็อยากฮู้
เป็นจังสั้น โดยที่ว่า มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็คือพ่อแม่พี่น้องเฮาล่ะติดต่ออาจารย์มา
ค่ะ ค่ะ
การติดต่ออาจารย์ติดต่อได้ทางใดแน
เบอร์โทร่ให้ได้บ่ค่ะให้
เอา ให้ได้ครับให้ได้เอาเบอร์โทรเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
085
ค่ะ
203
ค่ะ
7468
ค่ะ
เบอร์พามแจ็ค
ค่ะ
อันนี้ก็เอาเบอร์นี่ไป add ไลน์ก็ได้เด้อคันผู้ใดอยากมา
ค่ะ
ลดพิเศษโปรโมชั่นให้พร้อมจัดให้แบบสุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
เป็นจังสั้น
ค่ะบัดนี้ก็อย่าจมนะเพราะว่าทางช่องก็สิคนสิรู้จักอาจารย์หลายได้อบัดนี้
โอ้สาธุขอบคุณ
ค่ะ
หลายๆครับอัน
ค่ะ
บ้านนี้ขั้นเพิ่นสำเร็จแล้วกับเพิ่นสิได้มาถวยต่อ
ค่ะ ค่ะ
ถวยต่อ อาจารย์ก็ยินดีนำผู้เพิ่นได้โชคนำว่าหั่นนั่นอาจารย์บวงสรวงปู่อือลืออยู่เทิงศาลใหญ่วัดสว่างวารี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเพิ่นจุดธูปเลขนั่นได้เลข590
ค่ะอืม
บ้านนี้เพิ่นก็เลยเอาไปซื้อ
อ๋อ
อันผู้เจ้าภาพนั้นได้เป็นล้านนี่
ค่ะโอ้
เป็นเพิ่นได้เป็นล้านเดียวเพิ่นสิมาบวงสรวงใหม่อีกอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ลูกเผิงลูกเทียนอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอาจารย์หนูร่วมบุญน้ำในเด้อหนูมาบ่ได้
ค่ะ
ผู้5ผู้ 10ถึงกับอาจารย์เป็นต้นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บ่ถืกดอกอาจารย์ซื้อบ่เป็น
ค่ะ
อาจารย์ซื้อบ่ได้คันซื้อได้นี่ลุยเลย
ลุย
มันสิดังปานไหนก็บ่ถืก
แม่นบ่คะอาจารย์
แต่ว่าคันบอกนั่นคืออยู่
ค่ะเอางวดนี้สิบ่พอมีแนวทางฝากอยู่บ่คะอาจารย์
อัน งวดนี้ที่เอาไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวเขาเอากันไปซะก่อนเดี๋ยวสิบอกเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิหนีก่อนจากเฮา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยได้มาจัดพิธีอีกเฮ็ดบวงสรวงอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ เป็นตัวแทนลูกหลานผู้เพิ่นมาบ่ได้
ค่ะ
แม่นครับซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ล่ะอาจารย์ก็แม่นว่า
จ้ะ
มีชื่อมีเสียงหลายแต่ก็เป็นที่รู้จักของลูกหลานอยู่ลูกเผิงลูกเทียนอยู่
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้นั่น งวดที่แล้วนี่เขาก็ได้โชคนำหลาย
ค่ะ
อาจารย์ โพสต์รูป
ค่ะ
เลขนั่นลงในเฟซอาจารย์เนาะผู้ใดอยากติดตามเนาะก็ไปติดตามเฟซเจ้าของอันผู้เพิ่นมาสัมภาษณ์อาจารย์นี่เอาชื่อว่าหยังเนาะ
ค่ะ อันนี้ ค่ะนี่ พรพารวยค่ะ YouTube ค่ะ
คุณ
YouTube
YouTube ช่อง YouTube คุณพรพารวย
ค่ะ สุภารวย
แล้วก็คุณไหนเนี่ยก็ครับ
สุภารวยพรพารวยแหม่มพาโชค คำพาพาโชคค่ะ
สาธุนี่ล่ะ
ค่ะ
ช่อง YouTube 4ช่องนี่ล่ะ
ค่ะ
คันอยากมีโชคมีทรัพย์งวดต่อไปก็ลอง ติดต่อติดตามอาจารย์นำเด้อฝากไว้นำแน่
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้คันผู้ใดอยากได้โต๊ะบวงสรวงมันก็โต๊ะบวงสรวงจัดจังไดอาจารย์มีงบเท่าใดหนูจัดได้บ่หนูไม่งบซ้ำนี่
อ่า อ่า อ่า
โต๊ะบวงสรวงให้เริ่มต้นตั้งแต่5,999 บาท
ค่ะ
ก็คือเขาจัดให้เบิดมีใบสีพญานาคผลละไม้เก้าอย่าง
ค่ะ
น้ำเก้าแก้ว
ค่ะ
ธัญพืชเก้าชนิด
ค่ะ
ขนมเก้าอย่างบายสีพญานาคบายสีเปิดทรัพย์บายสีปากซ้ำคือครบเฮายางมาแต่ตู่
ค่ะ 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 ค่ะ
มาบวงสรวงมายางมาแต่ตู่เท่านั้นได้ครับ
ค่ะ
บานนี้จ่ายเงินนั่น5,999 บาทอาจารย์หนูมีเงินต่ำกว่านี่ 3,000 2,000 เฮ็ดได้บ่ได้คือกัน
ค่ะ
ว่าแต่ติดต่ออาจารย์มาโลดอาจารย์สิเฮ็ดซอยหรือสิซอยเหลือให้จังสี่บานนี้หนูมีงบ10,000อาจารย์เฮ็ดให้ได้บ่อยากได้ยิ่งใหญ่อลังการได้คือกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้โต๊ะนี่เนาะโต๊ะงามๆใหญ่ๆนี่ราคา
ค่ะ
12,000 บาทได้เบิดโซยางโซแนว
อืม ค่ะ
เป็นแบบนี้
ค่ะ
มีงบหน่อยก็เฮ็ดได้มีงบหลายก็เฮ็ดได้
ค่ะ
ปูนี่เพิ่นเด่นเรื่องโชคลาภได้คันผู้มาหาเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
มีโชคมีทรัพย์ได้
ค่ะ
งวดก่อนนี่ก็อุ้ยได้บ่แม่นหน่อยเด้ลูกหลานลูกเพิ่งลูกเทียนอาจารย์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ผู้เพิ่นติดตามอาจารย์ในเฟซในไลน์เนาะ
ค่ะ
มานี่ก็ฝากช่อง YouTube 4ช่องนี่ล่ะไว้นำก็ฝากติดต่อนำเด้อ
ค่ะหลายได้นี่ อาจารย์
ฮะ
ทีมงานบุญพระโชคประมาณ10ช่องตอน
โอ้ยสา
ติดตามนี่เกือบล้านคนเลยค่ะเบิดคู่ช่องเลยค่ะอาจารย์เนี่ย
โอ้ยสา ธุฝากในเด้อฝากอาจารย์แจ็คในเด้ออาจารย์แจ็คเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาถ่ายหน่อยๆช่องแต่ว่าลงเป็น10ค่ะตอนลงค่ะเพราะว่าทางทีมงานเพิ่นติดธุระมาบ่ได้ค่ะก็เลยให้ตัวแทนมาจังซี่ล่ะค่ะ
อ๋อสาธุ สาธุสาธุ
ค่ะ ฮอดละค่ะ
แม่นนั่นล่ะเป็นจังสั้น
ค่ะ มันนี่ตัวดีได้ป่ะเนี่ยอาจารย์
พออยากได้ตัวดีบ่เอามาเขียนให้ซะแล้ว
นะอาจารย์เขียนให้ก็ได้เขียนให้เขียนให้
อันก็สิได้ตัวดีนี่เนาะย้อนว่าเมื่อเช้านี่บวงสรวงให้
ค่ะ
ลูกหลานเพิ่น
ค่ะ
มานี้ลูกหลานเพิ่นได้จุดธูปอาจารย์หนูอยากได้ธูป
อืม
ให้หนูเนี่ยได้บ่
ค่ะ
ก็เลยมาจุดให้เพิ่นมาเลขมันก็ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
เลขมันตรงกันก็เลยว่า อันนี้ ให้เป็นแนวทางเด้อมักกะเอาบ่มักกะผ่านเนาะบ่ว่ากันแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะอาจารย์
เต็มไว้5 บาท10 บาทก็บ่ผิดเด้ล่ะเนาะ
ค่ะ
หลังหาได้มาก็สิคิดฮอดอาจารย์อยู่ตัว
ว้ายก็สิคักมายังแล้วอาจารย์
อ้าวสาธุ
จะได้จำเอามาหาได้บาทเนี่ย
เอา
อ่ะ
อันนี้ล่ะแนวอาจารย์ได้
โอ
กะลอ้งเบิ้งขั้นมักกะติดตามขั้นมักกะเอาบ่มักกะว่าแต่ว่าอาจารย์กะสิเน้นพุ่นละวันที่15พุ่นยังสิเน้นอีกเทื่อนึง
ค่ะ ได้เบอร์โทรไปแล้วเด้อค่ะอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางเพจเบิ่งทางช่องเบิ่งน้ำค่ะอาจารย์
ได้เบอร์โทรแล้ว แมน จังเอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ท่านสิติดต่ออาจารย์ก็บ่ยากก็ติดต่อในเฟซก็ให้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฝากทางทีมงาน YouTube เฮา
ค่ะ
ฝากเฟซอาจารย์ในเด้อมาประกาศบอกข่าวอาจารย์กสิเป็นอีกกำลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็จะจมเด้อขั้นสายบ่ว่างอันสายเบอร์
โอ้ยสา ธุมาสั่งว่าเถอะเนาะเอาขอให้ได้สมมักสมผล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในลำดับต่อไปเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ขอเป็นตัวแทนองค์ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
ค่ะยกมือเอาเด้อค่ะ FC
FC ของช่อง YouTube ทุกช่องทุกองค์ทุกคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พรใดดีพรใดเลิศพรใดประเสริฐที่ลูกหลานเจ้าปู่อือลือล่าซ่านาคราชสายงานบารมีเทพเทวาทุกพระองค์จงประทานพรให้ ลูกหลานปู่มีโศกเนาะมีโศกเนาะมีโศกก้อนใหญ่
ค่ะ ค่ะสาธุ
มีทรัพย์ก้อนโตให้ได้ปลดหนี้ให้ได้สร้างน้ำทำบุญให้ร่ำรวยไปนาคิดหวังอันใดปรารถนาอันใด
ค่ะ
ทั้งทางโลกทั้งธรรมก็ให้สำเร็จให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสู่ผู้สู่คนที่สาธุพร้อมกันแน่เด้อสา
ค่ะ
ธุ
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของอาจารย์แจ็คเนาะครับผม อาจารย์แจ็คเพิ่นเขียนให้มาคือ 082กับ 878 ครับ อาจารย์แจ็คเพิ่นแยกออกมา2ตัวให้คือ ให้เน้นไปที่ 78 เนาะครับผม ให้เน้นไปที่ 78ว่าซั่น ทาง FC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บุญนำโชคนะครับ มีคลิปต่อไปก็สิได้เอามาลงให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะครับผม บุญนำโชคก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักของบุญนำโชค ทุกท่านครับผมขอบคุณครับ